สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน เราก็ลงมาจาก ข้างในโน่นแล้วทุกคน เราจะพาทุกคนเดินดู โอ้ยสวย สวยจริงๆ เมืองโบราณ อ้าวมีคนปั่นจักรยาน สามารถแบบเช่ารถกอล์ฟได้นะทุกคน ความสวย เขาจำลองเนาะ แต่มันสวยมันเหมือนจริงเลยนะ เมืองโบราณ ที่สมุทรปราการ เราเราจะพาทุกคนเดินข้ามไปฝั่งโน้น โอ้โห ผิวขาวๆนี่รับรองว่า เราจะพาทุกคนเดินไปฝั่งโน้นแล้วก็อ้อมไปที่รถ นะทุกคน แดด เขามี รถรางเหรอหรืออะไรเนี่ยด้วยนะทุกคน เนี่ยมีแบบว่าที่ให้นั่งเย็นๆ ดูรถ ถ้านั่งรถนะมันจะได้เห็น หมดทุกอย่างเลยเนาะเราว่านะ แต่เดินเนี่ยถ้าจะ ไม่ไหว นู่นทุกคนมันมีอีกนะตรง โอ้โหปราสาท สวย เมืองโบราณจ้า แต่ร้อนมาก ทุกคนแบบสุกได้อะ สุดยอด ดีนะเราซื้อหมวก นี่ เราเดินมาจากฝั่งโน้นนะทุกคน ดูสิ สวยไหม คงไม่ได้ไปแบบ ทุกมุมนะเนี่ย อยู่ฝั่งนั้นเลย ถ่ายมุมไหนก็สวย ดูเลย มาทำน้ำตก ถ้าตรงร่มๆแบบนี้มันจะเย็นๆนะทุกคน แบบเย็นมากเลยอะ แล้วก็สวยมาก เมืองโบราณ โอ้ มันต้องเดิน มันเดินไปได้ทุกที่ทุกทางเลยนะ เดินอ้อมแบบ อืม มีแต่ที่สวยๆอ่ะ ตกลงไปนี่ไม่มีคนช่วยนะเนี่ยเรา ดูดิ อ๋อ เนี่ย สวยไหมทุกคน ถ้าแบบว่า โอ้ย ร้อนทุกคน ตรงโน้นเป็นกำแพง ตรงโน้นเป็นกำแพง ดูดิ ความสวย สวยมาก ทำเหมือนมากเลยอะทุกคน ดูดิ ขนาดเป็นเมืองจำลอง โอ้เย็น เย็นมากเลย สวยไหมทุกคน สวยงามมากมากเลย เมืองโบราณ เมืองโบราณนะ ทำดีมาก เนี่ย นู่นเขาขี่รถกอล์ฟเขาก็จะได้ไปทางนู้น โอ้ย เย็น ตรงนี้เย็นมาก โอ้ สุดยอด ต้นไทร ไทรงามทุกคน ต้นไทรงาม ดูธรรมชาติมันสวยมากนะทุกคน โอ้ยมีนกด้วย เราเดินไปเราจะหลงป่ะเนี่ย เดี๋ยวเราเดินดูตรงนี้ก่อนนะทุกคน โอ้ยนี่ แล้วก็มีสะพานนะทุกคนดูดิ สะพานน่ารัก ข้ามไปตรงนู้น ดูข้างใน เราไม่เข้า โอ้เย็น ทำดีมากเลย อืม ดูสิ โอ้สวยอ่ะ สวยสวย เขาจำลองนะ สวยงาม สวยสวย เราก็เดินอ้อมมาทางนี้แล้วทุกคน ดูดิความสวย เขาสลักหินนะ นี่พามาดู ข้างนอกข้างนอก โอ้ สุดยอดเลยอะสุดยอดสุดยอด สุดยอดความสวยงาม ยอดจริงๆชอบ ทำจึ้ง ทำถึงทำจึ้ง คนเอ้ยเป็นบุญ แค่เมืองจำลองอะเนี่ย ลูกสาวพามา เอออีแม่จะเป็นลม ดูความสวย สุดยอด สวยไหมคะทุกคน ทำดีมากเลย แต่ร้อนเนี่ยแบบถ้ามาเช้าๆหรือว่ามาเย็นนะถ้าจะดีนะทุกคน โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ